ชอบหอมๆเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ลูกชิ้นทำเองก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นของเรามีไข่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเย็นค่ะดู T Ning จากสวนนะทุกคนลงผักอะไรแบบว่าลงสวนเนาะแบบว่าแยกต้นกล้าแล้วก็เข้ามาบ้านนะ 3 ทุ่มกว่าจะครึ่งแล้วนะคะ วันนี้อยากตุ๋นไก่ไว้เพราะว่าซื้อไก่ไว้นะคะ ทุกคนก็อยากจะทำก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะแล้วก็มีลูกชิ้นที่ทำไว้ที่เอาไปปิ้งเนาะยังมีอีกส่วนหนึ่งนะก็เลยอยากว่าตุ๋นไว้เผื่อแบบว่าจะได้เก็บเอาไว้ทานเนาะมาแล้วค่ะ ทั้งผักชีต้นผักชียักษ์ค่ะทุกคนแล้วก็ เซลลี่จะมาใส่หม้อซุป ทุกคนดูรากผักชี <laughs> ทีนี้จะบุบต้มน้ำแล้วใส่รากผักชีลงปรีจากสวนเราลงไปใส่หอมหัวใหญ่ลงไป ใส่ อะไรคะเนี่ย เป็นดาวๆเนี่ย ลงไป ซิมนะคะนี่ซินนามอนลงไป ใส่คนอร์รสไก่ลงไป ก็จะเริ่มใส่ ไก่ของเราลงไปนะคะเดี๋ยวค่อยเติมผง เครื่องปรุงเนาะ สักสอง ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวค่ะใส่ลงไป 1 2ใส่เกลือค่ะ1ช้อนโต๊ะ โอเค เพราะว่าเราทำเยอะนะ ถ้าทำไม่เยอะก็ลดปริมาณนะคะใส่น้ำตาลทรายหนึ่งใส่น้ำตาลทราย สีน้ำตาล ใส่ลงไป 1 2ซอสปรุงรสฝาเขียว ใส่ลงไปสัก1 2นะคะซีอิ๊วหวานดำ โอ้จะหมดแล้ว <laughs> จะหมดแล้ว พริกไทยดำลงไปนิดนึงค่ะ Schwarzpfeffer แค่นี้ก็หอมอร่อยละมุนตุ๋นไว้ยาวๆเลยค่ะพรุ่งนี้เราค่อยมาทาน ก็ตุ๋นอีกรอบหนึ่งนะเทียมเจียวจากหนังไก่ทอดกรอบลงเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ลูกชิ้นทำเอง ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นของเรามีไข่ด้วยนะคะ กลืนน้ำลายกลึกๆมีผักแกล้มด้วยนะคะมีมะนาวเครื่องปรุงของเราแล้วก็ไปนั่งปรุงทานให้อร่อยอร่อยเลยค่ะลองไปทำกันดูนะคะง่ายๆในต่างแดนเนาะอยู่เยอรมันแล้วก็ทำก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นลูกชิ้นก็ทำเองหอมๆอร่อยเด้งดึงช่างมาพอดี <laughs> ว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวทุกคนมาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะ มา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  กล้องอย่าหล่นนะลูก ตัดหอมมาอย่างนี้เลยทุกคนนี่ตัดมาจาก กระถางเนี่ยนะคะ เมื่อกี้วิ่งไปชงกาแฟให้นายช่างมา บอกทำขนมปัง โอ้ยก๋วยเตี๋ยวแล้วสิเย็นเบิดเย็นแล้วไหนบุ เย็นหรือยังมาค่ะทุกคนวันหนึ่งเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันจะหอมๆเพราะว่า หนึ่งละ น้ำซุปเราเนาะใส่แค่นั้นแหละที่ทีหนึ่งใส่นะคะแล้วก็กระเทียมเจียวทุกคนเป็นอะไรที่คู่กันกับก๋วยเตี๋ยวที่หนึ่งชอบใส่กระเทียมเจียวเยอะๆตอนเด็กๆโอ้ย กินก๋วยเตี๋ยววันหนึ่งอะ5 ชามจนอ้วน ใส่พริกป่นเอ้ยพริกไทยดำเอ้ยพริกไทยขาว ใส่มะนาว ซิโทรนนะคะ แล้วก็ขี้มือ <laughs> มือตัวเอง โอ้ย ใส่พริก ป่นนี่เอาไปฝากเพื่อนฝรั่งจนหมดเลย ยังไม่ได้ป่นเองอันนี้ ซื้อมาจากร้าน ไม่ค่อยเผ็ดมากนะคะ <laughs> มาค่ะทุกคน มาเร็วเส้นหมี่เส้นหมี่ ชอบทานเส้นอะไรกันคะที่หนึ่งชอบ เส้นหมี่ขาวมากๆเลยทุกคนเป็นก๋วยเตี๋ยว โปรดปรานต้องเส้นหมี่นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะพาทำ ต้มเส้น โอ้ยมีไข่ด้วยนะ ลูกชิ้นเด้งดึง ไข่ มาค่ะที่นี่ ซอยกันเถอะเย็นแล้วมั้ง ไม่ต้องเป่าเลยเย็นละ เดินไปเดินมาจน น้ำซุปแบบกลมกล่อมมาก ที่หนึ่งเติมไอ้คนอร์ผงนะคะอีกช้อนโต๊ะหนึ่งเนาะ อร่อย อร่อยมาก ใส่น้ำปลานิดนึง น้ำซุปเข้มข้นละ ทำแบบนี้แล้วทุกคนมาอยู่แบบ ต่างแดนนี่ทำบ่อยมากก็เลยแบบจนชิน แต่พอมาแบบน้ำซุปต้องเติมนู่นเติมนี่ให้หอมเนาะ เนี่ยกลมกล่อมเลยทำง่ายๆไปทำดูนะคะใครอยู่เยอรมันใครอยู่ เมืองนอกเนาะ
Hast du eins gemacht? Achso, hast du noch eins gemacht? <laughs>
Hab nicht mehr. <laughs> Bisschen arm.
Ah, ich glaube auch.
Du, ich hab Nudeln schon 3 Tage gegessen. <laughs> Eintopf <laughs> für 3 Tage.
Ja. Aber es schmeckt noch.
Ganz gut.
Hm.
อร่อย อร่อยเหมือนโอ้โหร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ไทยเลยโอ้สุดยอด ชิ้นลูกชิ้น
Na, wie sie? Schmeckt gut?
Hast du andere gegessen? Na gut.
Hm.
Möchte essen, ich hab für dich. Ich kann machen.
Was denn?
Ha?
Was hast du denn?
Hast Hunger? Du hast Rasenmähen. Ich kann kochen für dich.
Ja, mach doch erstmal deinen Kram jetzt. Hier, guck mal, Lilly und der Vogel da, schnell.
Hä?
Nur einen Meter weg. <laughs> Ist aber mutig, ne?
Vogel kommen. Möchte was zu trinken, wa?
Oh, ich weiß nicht, ich hab's nicht gesehen. Ich hab nur, als sie da schon saßen. Geht Lilly erstmal hin und liegt Vogel. <laughs>
แซ่บหลาย ถ้ามีผักในสวนเนาะอุ้ยโหระพา อร่อยมาก ข้าวเหนียวเอา ลินดี
Hm, nee, nee, nee.
ฮะ เนี่ย
War nicht Lilly, nee.
นั่น
Nee, die ist da, die sitzt da hinterm Gras.
Ja wirklich?
Ja.
Hm?
Ja, die sitzt hier, da geht sie.
นึกว่าเสียงลิลลี่
Und die versteht sich ja eigentlich mit der Schwarzen auch, ne? Nicht so, ne?
Ja, ja.
Böse, ne? Ist okay, ne? Aber das war eine andere, <laughs> die da nicht hin soll. <laughs>
โอ้ยลิลลี่แย่งกินน่องไก่ทุกคนเหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้เอง แบ่งให้ลูก
Gut, so.
แซ่บมาก
Hm. อร่อยไหม
อร่อยค่ะ อะไร ใจ
So.
Ich esse Rind นะ มอง
Weiß ich nicht.
So wie vorher.
In der Suppe oder was?
อิ่มแล้วค่ะทุกคน T Ningอยากจะบอก นี่คือถ้วยสุดท้ายที่เหลือ ที่ T Ningจะมี เดี๋ยวเอาไว้แบบว่าลวกเส้น ลวกผักมาใส่อีก อิ่มมาก อิ่มแล้วค่ะ ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะ T Ningจะไปทำแปลงต่อ ไปทำคลิปทำแปลงผักต่อนะคะ เดี๋ยวค่อยมาชมกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย มีความสุขมากๆค่ะทุกคน พรุ่งนี้วันพ่อของเยอรมันนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปทานข้าวบ้านพ่อปู่แม่ย่า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ Bleib gesund โอ้ย อิ่มหลาย